โอ้ทั้ง
เกียวเกียวสวัสดีครับ
ทั้งเป็น เอฟ ซี ของให้กำลังแรงใจหนึ่งคนนะครับ
ดูดูดู
ฮะหนึ่งคน
นั่นบอก
คือคือบ่อย
จากแล้วเขาก็เห็นเขามาได้เลย
ไป
ดูดู
เขามาหรอ
ดูเนี่ย
สามร้อย
โอ้ห้ามรอยหรอ ขอบคุณนะครับโอ้เสียงหลานบาดพี่น้อง
ตาบอกให้ยังเหรอลูก
เห็นยังก็เห็นยังตาก็
นี่
โอ
พี่ทำอะไรคุณพี่
้เป็นยังน้อบ่าเนี่ย้เนาะ
โอ คุณพี่ทำอะไรเนาะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันเบิ่งโทรศัพท์อยู่เดียวเห็นบ่เห็นโทรศัพท์เสียงแดงนะ
เออ
เกี่ยวหรอครับ
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
เกี่ยวเป็นหวัดตัวพี่น้องตอนนี้
สวัสดีครับ
พี่รันตังไปหมดกัน
อืมพี่ริตะก็เป็นหวัดเหมือนกัน
นานิ ไอโตเกียวเป็นหวัดนาริตาก็เป็นหวัดพอดีเลยอยู่น้ำกันไปจะเศร้าก่อนกันปะ นะ
ปากกำลังปวด
สวัสดีครับตาการ
ตากำลังปวดหัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตาก้านพร้อมหลานทั้งสองคนแล้วก็ป้าแจ๋วแล้วก็แม่แอ๋วแม่บ้านนะครับสวัสดี
จ้าเอ๋ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอฟ ซีนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
วันนี้
เออตากันค่ะดู
ครับ โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนวะ เปลี่ยนยังน้อยตาบางเนาะวะเนาะ
แข็ง เนี่ย
ยังไงตาบางเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ตาการเนี่ยเว้ย ไป
มันปาก
อ่าสวัสดีสวย
ไป เอฟ ซี ตาการสวยๆนะเว้ย เอฟ ซี จะกดไลค์กดแชร์ให้ตาบอกไลค์ไว้
มันมักร้ายหรอกค่ะ
บอกไลค์เนาะขั้นสวัสดี เอฟ ซี ไว้
บัว
ๆเอาขอหัวใจรัวๆสิล่ะแว่
เร็วเร็วเร็ว ขอความใจรัวๆนะครับถ้า
ขอหัวใจรัวๆให้ตาเนี่ย
จะทาทางไรครับ
นี่ไง นี่ไง
เออเห็นนั่นละนั่นละ
รัวไง เนี่ย
ขันสวัสดี เอฟ ซี วันนี้สิหายไลฟ์ก็หัน
ดาวรัวเนี่ย
โอ้ดาวรัว ได้สองแสนขันสวัสดี เอฟ ซี จะให้อีกสองแสนเป็นสี่แสนคนแล้วไป สวัสดีให้หน่อยเร็
เอามาเนี่ยเนี่ยดู
ว เอาไว้ก่อนไว้ก่อนมันจะหายเอาไว้
เอาเอาไว้เอาเอาให้เอฟพีค่ะ
เอาให้ เอฟ ซี ก่อนโอ้
ที
โอ้ให้มันให้ เอฟ ซี กันพี่น้องเอ้ยนะครับเงินวันเกิดประเทศนี่ เอออ่ะให้เอฟ
ว่าเกิด
ซีแล้วไปไว้บ้านไว้ ไปไว้เอาไปไว้ พูด เอฟ ซี สวัสดีเขามาทักทายเขามาบักหลาย
บอกเลย
แต่ว่าตัวเจียวพอสวัสดี เอฟ ซี ให้ตาเลย สวัสดีครับ
คนจริง
อยากนอนเบิดนะ
คนเก่ง
นอนคือแมวมันอยากนอนเขาก็เขาก็นอนเลยคน
คนเก่งก็พูด
บารมีนะ
มาก
คนเก่งอะไรคนเก่งไปผิดไปแล้ว
ครับนาลีศรี น่ารักน่าเอ็นดู
โอ้เข้าอูเข้าอู
มาก น้องนาริตะ
เอาเอาเอานี่แต่เอามามามาให้น้องสิ น้องจะนอน
พี่ตาเอามาให้น้องหน่อยลูกนาริตามามามาหน่อยค่ะโอเคตอนนั้นแหละค่ะให้น้องเลย
คนหล่อจะนอนแล้วนะครับ
นอนบอก
เออคนเขาก็นอนบางแรงหันใหญ่คนมาก
เออ
แล้วนี่ค่ะแต่
ค่ะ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 
เอ้ยแม่บอก
นอนนอนนอน
ครับผม
แม่ค่ะ
นอน
กินหม่ำหม่ำครับ
ความน้องนอนที่ล่ะ
เลยกลับมากินยาไหม
ความน้องนอนเป็นละไป
นี่ขนม
พี่ตามากินยาไหม
ตานางไงได้รถเด้อ ตานางเล่นเด้อ นั่งข้าวเดียวเด้อ
ค่ะ
เออข้าวกันโอ้มันบ่แพงเว้ย สมือสมือไว้ตานางได้คันแพง
แพ้ ได้
ฮะ
ไม่ได้
แน่นึกหันก็ว่าได้
ไม่ได้
ไปได้ซอยซอยซอยกันซอย
ไม่ได้ ออกออกค่ะ
ตีตีตะวันตีบาทนึงตะวันตีตะวันตีตะวัน
เอ้ ย เอ้ยไป
น้องสิลูกเถอะ โอ้นี่ต้องมาบอกกันเลยเนาะ
นี่มา
นี่ต้องมาบอกลักขี้รถวะ
เอ้ย
เฮ้ยรถล่ม
เอ้ย
โอ้ยรถสิขวบด้วยนั่นเออเนี่ย เนี่ยเออ
ไปได้ค่ะ
เหยียบตีนล่ะพ่อแค่นั้นเขียนบาท
ไม่หันแบบ
เขียนบาทได้ไหม
บาดเหมือนลุงเลยอ่ะ
ลงสีบาท
ลูกชี้บาดเหมือนลุงเลยอ่ะ
เออลงสีบาทเขียนตาการ
เหมือนเหมือนลุงเลยอ่ะ
เป่าเป่าเป่าให้หน่อย
ไม่เบา
โอ้โหพี่ขี่โกงนะวะ ไม่เป่าอะ <coughs> วันนี้แม่ไปใส่นอนวันนี้นอ สวัสดีครับหืม
ตาที่ละแม่ แม่ไปหมอลำใส่เหมือน
แม่ไปหมอลำใส่วันนี้ไหมหนู มา สวัสดีครับสิริ
พาไปดูข้างหลังค่ะ
วัน
ย่าเริ่มมาดู
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปอยู่ครับ ดึงขี่บาทกันด้วยโอ้ แม่งเก็บอยู่
สาวสายเหรอ
ยังน่ะยังซาไว้น่ะ
ใจดู
เยี่ยมให้ป่าเด้ออย่างมาผมน่ะเด้อ
เออน่าน่าเก็บเด้อป่าให้เด้อบ่เก็บเก็บเด้อ เก็บเด้อ
เนี่ย
นี่ตาเก็บซอยปะ ไปหาถุงมาใส่ที่ไหนไปตาเก็บซอยไป สัตว์ป่าสิหายได้ไป เร็ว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 หาน้ำมาเก็บไป เอาเอาตัวถุงมาใส่ไหมเก็บยางให้ป้าไป
จ้า
ป้าสิหายได้บ่เจ็บน่ะหาน้ำมาใส่เร็วเร็วเร็ว
เราบริษัทแอบ
สวัสดีครับศิริวัลวร
แอบไม่ได้
พัฒนา นาริตะเก่งจังช่วยเอานมให้ยายแอ๋ว
โอ้ ยเจ็บ วิ่งแล้วเอารถหนูเห็นไหมรัถ
ให้น้องด้วยเก่งคร บนะครับ
วิ่ง
เก่งอยู่นะครับฮะ
รถหนู
ฮะ
พี่บอกแล้วว่ารถหนู
เอาตาบริคีได้เหรอ
ว่ารถหนูเนี่ยหนูเขา
ตาบริคีได้เหรอ หมอเขา
วิ่ง
ข้าขา เออเหยียบขา
มา
เหยียบขา
ไม่ไปไม่ได้แล้วค่ะ ไปได้
กวนกันพี่น้องเอ้ยนะครับตากับหลานกวนกัน <coughs> น้องตากหมอกเมื่อคืนเลยเป็นหวัดอืม เมื่อคืนโตเกียวตากหมอก <laughs> เลยเป็นหวัดเอฟซีว่า
พี่ตาไปกินยาไหม
ตุตะไปหาแฟนไหมวันนี้ นาริตาไปหาผู้บ่าวเหรอผมมันเนี่ย นาริตา ไปหาผู้บ่าวเหรอบ่
ชอบไปหาหมาก่อน
ไปหลับไป
เดี๋ยวพี่หาผู้บ่าวก่อนนะคะ
หาผู้บ่าวใส่ละครับ
พี่หาผู้บ่าว
หืม
นู่นค่ะไกลๆบ้ ค่ะ
หาผู้บ่าวทางไหนนอ
นิ้วนู่นค่ะไกลมากค่ะ
คือมี
ไกลมากค่ะ
คือสิมีผู้บ่าวไว้แท้ ไกลซ้ำใด
ไปทางนู้นค่ะ
ไกลซ้ำใด
ไปทางนี้ค่ะ
ขี่ได้อยู่บนรถมอไซค์นี่
กี่ได้
มันขี่บ่ได้
กี่ได้
ขี่ลองมึงดูว่าขี่ได้เนาะ
ขี่ได้สิ นี่ นี่เขาชี้ได้
รถหลายคันครับที่ขี่คันใดเว้ย
เขาชี้ขั้นนี้กี่หมด
อืม ให้คุณ ให้คุณเล่น ด้วยลูกเล่นกับคุณตา
น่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 
ค่ะ
ไปลงเลย
คุณตาดีค่ะนาริตะสวยป้าแจ๋วสันเอฟซีวาดิ
แน่แน่แน่
ชนาพรนะครับย่าเอ๋วนอนไหนเข้าวันนี้ นอนนี่แหละครับ นอนน้ำหลานน้ำป้าแจ๋ว นะครับเป็นบอกให้เมียหรอกครับนอนอยู่นี่นะครับ นอนเอาหลานซอยกันนะครับ มีธุระเพิ่นก็จึงเมื่อนะครับไม่เอาบ่มีเพิ่นก็นอนอยู่ที่ละ เอฟซีได้กินข้าวแลงกับอีหยังหนอมาเนี่ย
บแดง
ปลาแดกว่าซั่น
นาริตาว่าประเดี๋ยวครับนาริตาตอบก่อนนะครับ เอฟซีกินข้าวกับหยังหนอมาเนี่ยหนอ
บแดงค่ะ
ปลาแดก ว้าย
เอฟซีกินกับต้มไก่
มาสร้างว่าปลาแดกแต่ว่า
แดงบแดง
เอฟซีกินข้าวกับหยังหนอ
ขึ้นเขาบแดงเลย
ต้มไก่ตัว
มาเลย
มันต้มไก่วะเนาะ
ป้า
ยังลูก
ป้าขับรถไปไหนป้า
ไม่เล่นไปไหนค่ะป้าจะล็อกรถค่ะเล่นตรงนั้นแหละค่ะ
เอฟซีกินข้าวกับต้มไก่ยังว่ากินกับปลาแดกอยู่ โอ้อาหารปลาเกียวยังไงก็จับแบบนี้ หลายอย่างหลายแนว ปิ้งตับไก่ทอดหมู
มาค้ามาก็มีเลย
ป้าหาผู้บ่าวนะคะป้า
เออปลาก็มีก๋วยจับก็
ค่ะลูกไปเข้าไปค่ะ
ป้าหาผู้บ่าวนะคะป้า
มีพี่น้อง
ไม่ได้ไปหาผู้บ่าวค่ะ
สวัสดีครับสมจิตนะครับสวัสดีค่ะน้องพูดเก่งมากเลยค่ะคุณตา
ป้าไปหาผู้บ่าวกันค่ะป้า หนูค่ะป้า
นะครับ
หนูไม่ได้กับป้าแล้วนะคะ
เอาขึ้นสุบลากระปาด
ดึงแง่หาจะขาดได้บ่ขาดเลย
เอาลูกมามากินยามา
หนูนอนกับแม่ค่ะ
เว้ยแม่ไปงาน
ป่าจะไปหาผู้บ่าว
น่ารักจริงๆจ้าน้องนาริตะนะ
บ้านไปหาผู้บ่าว
ป่าไปหาผู้บ่าว
ครับใช่ครับถูกต้องนะครับ
เอาลูกอ่ะ หนูกินยาก่อนลูกนะ
ดูดูนะคะ
ทั้งน่ารัก ทั้งคนเก่ง
เอาลูกอ่ะ
ทั้งหูจักคว่ำพี่น้อง
เอาปะ
มันไปโรงเรียนดิที
ไปยี่จ้าตัวลูก
โอ้ ไปหาหมูที่โรงเรียนดิเห็นหมูหลายบ่เฮ้ย หืม
อะไรอ่ะลูกอ่ะ
โอน เอฟซีมากินกับต้มไก่จ้าอีหลีนาริตายังว่า เอฟซีกินข้าวกับปลาแดกว่าซั่น
หนูกินข้าวปลาแดก
เอฟ ซี กินก็ต้มไก่ดิ
กินตะข้าวปลาแดกเลย
เอฟ ซีเอฟ ซี ตอบมาแล้วว่ากินกับต้มไก่จ้ามาสั่น เสียในขี้มูก
ไม่ได้จ้า
เสียในขี้มูกนะไป
บัว โอ้ย
โอ๊ยเหยียบกันไปเลย เมื่อว่ามึงให้เบื้องหนากันนะ
เอ้ยเอ้ย
ว่าหนาไงขึ้นหนาหน่อยวะ
เอ้ยจ้าจ้าเห็นไหมเจรู้
เฮ้ย
เขารู้หาเนี่ย
ปอหายที่ล่ะ
อันนี้มันคือบัวใช่ไหม
มันบวมเลยโรคเก่า
มันกับ
มันจะก่อนบวม
บวมด้วยเนี่ยมันบวมด้วยเนี่ย
แล้วแต่กัดได้
ตีนบวมตีนตาก้านบวมอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้บวมอันนี้ตัวเล็ก
เอออันนี้ตัวเล็กอันนี้ตัวใหญ่
อันนี้ อันนี้แม่
ต้องตามซ่องไว้
อันนี้แม่อันนี้แม่
มีมนต์วิเศษป่ะ
อันดู
อ่ะดูดูดู
อันนี้แม่
เออ
อันนี้อันนี้ลูกอันนี้อันนี้ฮอกโกเกียว
โอ้
อันนี้ท้องแม่
เออ
อันนี้น้องโกเกียว
เออ
จะวาว อาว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 
เสนาริตาบาน
เสมาริตา
เสนาริตาบานเนาะ
บวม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 
บวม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 
อันนี้ตัวเล็ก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 
เอ อ
เล็กเล็กเล็ก ต้มบวมบวม
เอฟ ซี ว่าป้าแอวน่ารักสวยเลี้ยงหลานแมนนะครับ ว่ายังดังไป ยังดัง
ลูก
อะไรคะ
นารานาริตากินข้าวกับปลาแดกปากเป็นคัก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหคือตีแห้งเลย เฮ้ยตีไปเอาแห้งเลยนะ โอ้โห
กลับบ้านแหละ
พูด
ต้องการกินอันนี้อ่ะ
อ๋อโอ้ลืมลืมว่าอะไรวะ
สุมารีสวัสดีครับคุณตาก้านมหาสารคามทั้งสองคน เหรอคะ คนที่วางสั่น สวัสดีคุณตาก้านโอมาหาหลานโอ้ทั้งสองคนเลย เหรอคะเออแมน
ตาจะเก็บค่ะป้า
ต่อลงมานะ
ป้าเก็บป้า
นะครับอยู่ร่วมกันครับมื่อนี้ อยู่ร่วมกันทั้งคุณตาทั้งหลานนะครับแม่เพิ่นไปงาน
มากินน้ำมากินน้ำลูกไปเร็ว
เอฟ ซี ว่าอยู่เมื่อคืนนี่โตเกียวไปตากหมอกแล้วเป็นหวัด ไปขี่สไลเดอร์ด้วย
หมดทีมเนี่ยมันจะไล่เด้อ
มีสไลเดอร์ซ้ำ
เอาลูกนะ
อย่าดึงแห้งแล้วมันสิขาดเด้อ
นาริตะมากินน้ำ
ผ้าม่านสิขาดเด้ออย่าดึงแห้งเด้อ
เอามามาเปลี่ยนชุดก่อน
อื
เนาะ
ม
อุ้ยน้ำมูกไหล
สวัสดีครับสวัสดีอิวอิวสุพรรณ
ยิ้มยิ้มอยู่
สวัสดีสุพรรณนาสารี
เดี๋ยวขอ
นาริตาน่ารักจังบอกเป็นครับ
ขอเรา
แต่ว่าเปลี่ยนชุดให้พวกหนู
สุดยอดพี่น้องเอ้ยนะครับบอกเป็นอหย่าง ยุ่งไปแล้วเขียดตีปากคือบอกเป็นนะวะ ฮะว่าเราเขียดตีปากแป๊ะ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 คือบอกเป็นนะวะ เอา เอาไม่ซื้อดอกมัน ไม่ซื้อยามนอนหลับ แก้มเสน่ห์บ่แก้มไหม แก้มลองเป็นเสน่ห์บ่แก้มไหม สวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับ ตาก้านสวัสดี เอฟ ซี ยามเย็นๆนะครับยามกินข้าวแลงเนาะพี่น้อง ยามไก่นอนบ่ได้นอนตะเวน ไปนอนตะเวนก็เตรียมข้าวบอนแล้วไปนอนดึกก็ยังเบิ่งข่าว
ไปค่ะ
เออยังกินข้าวแลงแล้วก็ยังเล่นกับหลานคือกันกับพยาการนี่แหล้วเนาะ
ไปค่ะ แล้วแล้วก็ นี่นะ
ฝนตกไหมคะคนสวยกรุงเทพฝนตก
เดี๋ยวฝน
บ่ครับทางยโสทางเรื่องนกท่าบ่มีฝนนะครับ
ต้องมาฟันแล้วก็จะเก็บฟัน
<coughs> ช่วงนี้บ่มีฝนนะครับ
ไม่ได้นะลูกไปแล้วนะ
หลายมือแล้วบ่มีฝนตก ชนาพรก้อยเมธาตาก้านป้าแจ๋วดู
ลุกขึ้นลุก
ข้าวยังค่ะ
ให้
ดูดดูดข้าวหมายความว่าจังไงวะ
เดี๋ยวแม่พักไป
เกี่ยวเข่าที่
จักเดียว
ให้เคเค
เวลาตาก้านป้าแจ๋วดูดข้าวยังค่ะ
แม่พาไป
เกี่ยวข้าวที่บ้านบ่
ป๊าป๊า
ว่า
เกี่ยวหมอ
ว่ากินข้าวบ่บ่คือ นะครับ
เป็น
ตาการอ่านบ่เปลี่ยนบ่เลย เอฟ ซี เทียบพิมพ์ผิดนะครับ
ที่พิมพ์ผิด
สวัสดีครับสวัสดีสุมารีอีก หลายๆรอบ ดูคุณตามีความสุขมากได้อยู่กับหลานทั้งสองคน
ต้องเพียง
ถูกต้องแล้วครับ
มัน กดผิดวะ
ได้ค่ะ
พิมพ์ผิด
เอ ซี มีความสุขก็ขอบคุณเด้อนะครับที่เบิ่งการไลฟ์สดนะครับเพจ ตาการน้องนาริตะนะครับ
นี่ค่ะ
โอ้จะหน่อยฉลามเงินแสนคนอยู่เดียวนางไก่เงินไป เราเงินแสนคนอยู่จังหน่อยเนี่ย
ไปได้เลยค่ะ ไปนะคะได้ค่ะ
<laughs> มันนี้ก็บกอดข้อกันมันนี่ไหม เหมือนแต่การมากคือกอดข้อคือขี้หลัง สวัสดีครับสมใจใสสำโรงนะครับดูดข้าวหมายถึงเกี่ยวข้าวอ๋อแม่นี่แต่ละ ข้าวคุณตาเป็นว่าดูดเข่าหมายถึงเกี่ยวเข่านะครับ เกี่ยวแล้วครับใส่รถเกี่ยวตากแล้วมันนี้ ลุงเทียนมันเอาขึ้นเหล่าแล้วนะครับ เอาขึ้นเหล่าสองรอบแล้วนะครับ มันนี่ก็ขึ้น
นี่ไงคะ
เราบริเกี่ยวพร้อมกันนะ เจ้าแน่ข้าวเหนียวแน่นะครับขึ้นพลเทีย
หนึ่งอันหนึ่งค่ะ ได้ค่ะ อันนี้นะ
คอยหลานย่าโม
เราจะเล่าว่า
สวัสดีตาการ
ได้
สวัสดี เอฟ ซี ทางย่าโมนะครับทางนครราชสีมา ฝนตกบ่เนาะครับทางนครราชสีมาแต่กรุงเทพฯมันว่าตก รายงานนะครับทางเรื่องนกท่ายโสบ่มีฝนเด้อนะครับช่วง
เรียบร้อยนะคะ
ฝนไม่ตกนะครับ
นี่ นี่
ชนาพรก้อยเมธาน้องนาริตาพูดเก่งมากนะครับ
นี่มีด้วยนะ เอาให้นะคะ หนิง
เดี๋ยวนี้เรียนพี่น้องเรียนผู้เดียวว่าผู้เดียว
เป็นแบบนี้ค่ะ เอ็มแตก นี่นะมันไม่แตกแล้วที่ว่ามันแตก
เฮ็ดให้แล้วน้องสิตื่น
พี่ มันแตกได้แล้ว
น้องสิตื่นน้องสิตื่น
แตก
<laughs>
เทลง
ดูค่ะ
สวัสดีครับตาข้านอยู่กับหลานน่ารักมีความสุขนะคะ
ค่ะ ค่ะ เนี่ย
แมนนะครับถูกต้องเลยทีเดียว
นี่ค่ะ อัน
สวัสดีคุณตาน้องนาริตะ
อันนี้ลูก
ไม่ตัดยาซาแล้วลูกเด้อ
นะคะ
สวัสดีบุญญาพรแช่ลิ้ม
เก็บ ไว้ ค่ะ
โคราชฝนบ่ตก
ได้เลยค่ะลูก
ค่ะคุณตานะครับ
เก็บ
ก็จะคือกันว่าทางยโสเนาะนะครับทางโคราชเฮา สมใจใส่สำโรงตาการขอสวัสดีอีกรอบนะครับ เรียนยังเนาะสาวหน่อยเนาะ
ลูกลูกว่าที่เผา
สาวหน่อยเรียนยังสาวหน่อย
ตะเกียบมีอยู่ตัวละ
เสียงแบบนี้เลย
เป็นห่อหุ่นตัว
ไม่เห็นอยู่เลย
สุพรรณาสารี
มันก็จะเห็นอยู่เลย มันไม่ได้แบบนี้เลย
อยู่ในครัวอยู่หม่องอันไต่สั่นนะ
เด้
สระบุรีตกเสมอเลยจ้านะครับ ช่วงนี้ฝนก็ไปตกข้างกรุงเทพลงภาคภาคใต้เนาะ
เดี๋ยวเรากลับมา
ภาคใต้ก็ตกเสมอนะครับ
ไปลงนอนอะไรอ่ะมีบอก
ตามที่เบิ่งข่าวนะครับ
ของแต่ว่าเก็บทอง
แต่ว่าก็คงจะมาตกอีสานเฮานำนะครับเพราะว่า บ้านหอนยามหนาวพี่น้องเพิ่นว่าข่าวกรมอุตุ
แต่จะเห็นอย่างไรลูก
ว่าฝนสิตกพุ่นล่ะครับฮอดวันที่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็วันที่สิบเนาะ เฮ็ดแห้งเด้อน้องสิตื่นเด้อ เป็นค่อยๆเด้อน้องสิตื่น สวัสดีครับไปจิตสวัสดีคุณตาพัทยาฝนตกค่ะนานแม่นอีหลีนะครับข้างรอบสั้นเมืองกรุงเทพแล้วก็กรุงเทพฝนตกนะครับ
เขียนตะกิบตาเข้าไป
บุญญาพรแช่ลิ้มกินข้าวหรือยังคะกินแล้วนะครับวันนี้อาหารหลายๆครับพี่น้อง
ก็
<coughs> หลังจากตะการน้ำหนักลดมันกินข้าวเสียบเป็นตะวันขึ้นมาอีก
ไป
นะครับ
ยกออกมาโอเคลูก
วันนี้คุณตาได้อะไรกินข้าวคะ
ไม่ได้แล้ว
มีทอดหมูนะครับแล้วก็มี
กลับมาค่ะลูก โอเค ค่ะ
หนึ่งปลา
บ้าน
นะครับ ลวกผักกับเจียวอีกต่างหากนะครับเสียบหลายอย่างหลายแนว นาริตายิ้มหวานหน่อยค่ะ
ขาออกลูก
มั่วสนเนาะพี่น้อง <laughs> บอกยากขนาดเลยประเทศ ให้ตามายิ้มหวานหน่อยค่ะ นาริตะ
ได้ไหม
เรียกของเล่นเขี่ยของเล่น นะครับ เอฟ ซี เขามารับชมแล้วนะครับส่วงย่ำคำคำบางทีก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
นี่เลย แต่ตรงนี้ด้วยค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ตาก้านด้วยบอกสวัสดี เอฟ ซี ก็เซย เอฟ ซี มายิ้มหวานๆให้เบิ่งแนวสั่น ยิ้มหวานๆให้ได้ยิ้มหวานๆยิ้มหวานให้เบิ่งได้ไหม ไป
แต่
เอฟ ซี ว่านาริตะยิ้มหวานๆให้เบิ่งแนวสั่น
รับหนึ่ง
เซย
นี่เนี่ย ขับขับ โอเค
กำลังเคลียร์ของเหรียญพี่น้องเอ้ย <coughs> นาริตะไม่สบายเลย นาริตะไม่สบายหายแล้วหรอคะ พ่อ ก็ยังอยู่ครับพี่น้องยังเป็นมีหมกอยู่เลย <coughs> นอนหรอบาดให้ยังบาด ไปเรียนมานอนพี่น้องทำทานอนแล้ว ทำทานอนละ โอ้ยตื่นแล้วก็ตื่นไวแต่ว่า ยิ้มหวานแล้ว ยิ้มหวานแล้วบานแล้วเห็นคนยิ้มหวานแล้วเว้ย
จะออกมาไปเถอะ
เห็นคนยิ้มหวานแล้วบาน ไปเรียนมองเงิน
ไม่ได้หรอกหรอ
ไปเรียนมองเงิน
หรอค่ะ
คุณหมอคะ
หรอ
<coughs> ยาไม่ตาการกินนะเว้ย
ไม่มีค่ะ
ตาการอยากยา
ทำไม
ตาการอยากอ้วนเว้ย
มันนี้นะคะ
ตาการจอยเอายามากินแน่เฮ้ย
โอ้ อ๋อได้ค่ะ
เอฟ ซีถามมาว่า
ได้
ตาก้านยายแอ๋วเป็นคนที่ไหน
เสร็จเลยค่ะ
เป็นคนอำเภอใกล้ๆกันพี่น้องอำเภอไทยเจริญนะครับ
ดีแย่
บ้าน ตาก้านบ้านผมเนี่ยเป็นเป็นอำเภอเลิง <coughs> แต่แมวเป็นคนอำเภอไทยเจริญนะครับอำเภอติดกัน บ่ไกลกันนะครับ กัญญารัตน์
พี่มาแล้ว
ตาการมอนีนอนบ้านจ้า นอนบ้านจ้าขึ้นใด
ค่ะ
ไรกับหลาน นะครับแม่นนะครับ
นี่หนูต่อยแบบ
เมื่อไรกับหลานก็นอนคือเก่าครับบางมือแล้วแต่มือเนี่ย
คืออะไร
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่มือ
เออ เออ เออได้
สวัสดี เอฟ ซี คนสวยทุกคนเลย <coughs> เอฟ ซี ถามมาว่ายโสธรใกล้อุบลบ่ว่าซั่น ยโสกับอุบลห่างกันร้อยโลนะครับ
นี่
หนึ่งร้อยกิโลพอดี
เธอทำได้
เอฟ ซี ส่งรูปหัวใจมาให้สองหัวใจเลย
เราทำได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลย
ทำได้
น้องโตเจียวละจ้าตาการพนอนตอนนะครับไม่เอาป่วยอยู่ นอนรับแล้วนะครับ
เราทำตับเตอร์กัน
อ่า เดี๋ยวสวัสดี เอฟซี
เราไปทำบัตเตอร์กัน
นะครับ
นี่ไอ้พัตเตอร์แม่มันบอกได้พัตเตอร์
อยู่ห้อง แห้งหลายน้องสิบเตือน โอ้ ห่วย ห่วยหายเอาได้ล่ะ เอาบ่ฟังหายเอาได้ เนี่ยก็ไป มาหาแนวมาให้ผมเนี่ยก็บอกมาเลย
นี่ค่ะ นี่ค่ะสว่างไหมคะ
หืม
มันสว่างไหม
สว่าง กลางคืนก็ปิดไว้ตัว
มันมืดเร็ว
ว้ายเฮ้ยกลางคืนก็ปิดไว้เว้นคน
มืดเร็ว
คนเหลียวเห็นนั่นตัว
คุณนี่เห็นอยู่
คนอื่นก็เหลียวเห็นสิ
เห็นผู้เดียวเลย
ไปปิดไว้
พี่ไปอะไร
ปิดผ้าม่านไว้
พี่อะไร
ปิดผ้า
ผ่าอะไร
<laughs>
ผ่านี่พี่ผ่า
โอ้ย
ทำไม
<laughs> ไปยังล่ะ
ผ่าอะไรไปหาป้าเจ๋วเร็ว
ไปยัง
แต่เดี๋ยวเขาห้องน้ำ
หาป้าเจ๋ว
ไปเจ้าของห้องน้ำ
ไปข้างล่างเร็ว
ห้องน้ำแล้วไปยังล่ะ เจ้าของน้ำอยู่มาเด้อมาเด้อ
มา ว่ามาว่า
สมัยนี้เล็กหน่อยพยานกับแก่พี่น้อง แต่สมัยตะกี้เห็นว่ากับแก่นี่โอ้ยให้กากโลดดิ ไม่นี่สวยใช่ล่ะ มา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  ป้าเจ้าไปอาบน้ำบ่ ป้าเจ้าไปอาบน้ำแล้ว ป้าเจ้าไปอาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวหนูไม่มีรองเท้า แสดงว่าคนหนูไม่มีรองเท้า
ถาม เอฟ ซี ตาการให้ เอฟ ซี ไปกินข้าวแรกกับยังวะ <coughs> เพื่อนนี่ตอบแทนประแดกประแดก
นะป้าอยู่นี่ค่ะ
ป้าหนูลงถัง
มาหาป้าไปไปไป
หนูลงถังเหรอ
ไปยุ่งสิกัดไป
อะไรนะ
หนูไม่บอกถังอ่ะป้าจ๋า
ไปยุ่งสิกัดมามามา
ป้าจ๋าหนูได้พัตเตอร์
ไปยุ่งสิกัดไป
ค่ะมานี่ค่ะมานี่ค่ะอะไรน่ะมาดูสิ
ยุ่งสิกัดไป
พัตเตอร์
ว้าย พัตเตอร์มาจากไหนอ่ะ
พัตเตอร์อยู่
ตามหาป้า
อยู่กับคุณหมอ
เฮ้ย เมื่อเห็นข้าวเดียวอยู่บ่ได้
ไปไปไป
เรียนหันปันเรียนหันปันแง่
เนี่ย
เก็บตัวได้เลย
เรียนหันปานแง่หัวลูกปิดประตู
นี่ค่ะป้า
แกหมูนี่กินกิน
ป้าค่ะป้า
ไปเล่นตรงนั้นได้ไหมที่ที่ตานอนอ่ะอันนี้ที่น้องนอนค่ะ
นี่น้องมามาหาหนู ไม่ใช่ค่ะ
นั่งโตกันนะบ้าน
บอกให้หนูเปลี่ยนชุด
ไม่ได้ค่ะ
นั่งโตกันนะ
เอง ก็ได้
ไม่ไกลน่ากินนี่กันนะ
ได้ค่ะ
โอ้บักคำหวานก็มีกล้วยก็มีบักฮุงสุกก็มี อะไรอาหารเสริมไหม
พ่อจ๋า เนี่ยป้าเก็บไม่ได้หรอกค่ะป้า ป้าหนูเก็บไม่ได้หนู เก็บไม่ได้ เนี่ยเก็บแล้วเนี่ยเนี่ยมันซักไปเลยค่ะ
อืม โอ้จ้อยจ้อย โอ้ ซะอย่างน้อมาเนาะเนาะซะ
ใช่ค่ะ
<coughs> ตอนนี้นั่งที่โต๊ะกับข้าว ไม่ไปใกล้นาริตะเลย ตาการยังกินแรงจ้าเป็นว่านะครับ หลายอย่างอยู่นะครับ ยังก็ละทอดหมูกับ <coughs> หนึ่งปลาคอใหญ่นะครับ สวัสดีครับคนสวยคนภูพานนะครับทักทายค่ะตากินข้าวแรงเราบอกกินแล้วเด้อนะครับ <coughs> นี่ก็แรงแล้วเรียบร้อยน้ำก็อาบแล้วนะครับ สวัสดีครับคำแหวน สามะวงนะครับอาจารย์ผิดแล้วนะครับพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับเห็นตัวลาวขึ้นมานะครับ ขอบคุณเด้อนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับช่วงยามแลงก่อนนอนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ตาในเด้อนะครับที่ยังบ่เห็นจักแชร์อยู่เนาะนะครับ เอฟ ซี ก็เข้ามาหลายอยู่นะครับ เข้ามาเบิ่งมาชมทักทายกันเนาะนะครับ รุ่งระวีมันเหมาะมันว่านะตาก้านหล่อขึ้นขอบคุณเด้อนะครับขอบคุณครับ ก็ใส่หมวกเท่แล้ววะ <laughs> หมวกใบบักง่ายหน่อยนะครับเปิงเครื่องเลย มันจะไปเกี่ยวเข่าว่าฮ้อนแดดนะครับ ดูคุณตาผอมลงนะครับแม่นนะครับ ผอมลงหลายเติบหลายโลอยู่นะครับช่วงกินข้าวบ่ค่อยแซ่บนะครับ ก็เลยผอมลงน้ำหนักก็ลด กำลังหาอาหารเสริมมากินนะครับพี่น้องวันนี้ไปซื้อมาอยู่ ไปซื้ออิหยังบอกเขาเจ้าว่าผู้ใดจอยกินสิอ้วนมาซั่น ก็เลยไปซื้อมาครับเจ็ดร้อยบาท เอามาผสมกับน้ำอุ่นน้ำเย็นกินก็ได้เพิ่นว่า นะครับ คงสิเป็นอาหารเสริมกิน หลัง <coughs> กินข้าวนะครับสามเวลาก็ได้ท่านเพิ่นว่านะครับ เห็นผู้เขาเจ้าซื้อมากินก่อนคือยังเพิ่นอุดมสมบูรณ์ดีสันดอกว่านะครับหน้าแดงเป้งนะครับ ตากาก็เลยซื้อมากินนะครับลองเบิ่งเขาก็ซื้อมามื้อนี้นะครับกินลองเที่ยงนั่นล่ะ แต่ว่าตอนค่ำนี่ยังอยู่เดี๋ยวจักหน่อยนะครับจังจะ เฮ็ดน้ำอุ่นนะครับมาผสม กินอยู่นะครับเป็นอาหารเสริมนะครับ เป็นยังไงคุณนายตะ
น้ำน้ำน้ำยา
นายตะ นายตะให้ยังนอ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับตาก้านนะครับ ก็จะดูแลอยู่นะครับ ก็จะพยายามเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ โอ้ไปหลี <laughs> ไปหลีซองมาเบิ่งเลยข้างบน โอ้นะไปหลีเฮียนหน่อยเพิ่นเพิ่นเลย ปวดหลีเฮียนหน่อยแล้วมาแล้วตอน มันนอนเด็กว่าอะไรเจ้า
สู้มือนอนตะเวนอยู่เลย
ให้ตาสินอนยามใดมื้อนี้
มือว่านอนเด็กสองทุ่มสามทุ่มก็หลับแล้ว
หืม ไม่นอนเว้นสิมานอนไว้อยู่บ่
สองทุ่มมันก็นอนแล้วตัว
ชีวิตดีดีผู้หญิงอิสระหนาวบ่ทางยโสนะครับ บ่หนาวนะครับบ่ทันได้หนาวอยู่ บ่ทันเบิดหน้าฝนเด้นะครับทางกรมอุตุเพิ่นว่า พูดแล้วนะครับ <coughs> วันที่สิบเจ็ดเพิ่นว่าจังจะ หลังวันที่สิบเจ็ดไปนะครับจังจะมีอากาศหนาวเข้ามา แต่ช่วงนี้เพิ่นว่ายังมีฝนสิตกมาให้อีกอยู่ว่าซั่น ตกมาห้ามผู้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาพี่ พี่มาพี่เร็ว